สิบหกนาฬิกากับยี่สิบสามนาทีนะคะยังอยู่กับนุ่มนิ่มนิมิตราชูที่นี่ ทิ้งรักลงแม่น้ำค่ะเสียงร้องของคุณอีทวงไฟนะคะแล้วก็เพลงก่อนหน้านั้นหลงกลรวมไปถึงเพลงพิษลักด้วย เป็นเพลงที่คุณผู้ฟังแนะนำเข้ามานะคะขอขอบคุณมากๆเลยแล้วนุ่มนิ่มก็แถมไปให้เล็กน้อย และคุณผู้ฟังยังแนะนำเพลงเพราะๆมาอีกนะคะหลังจากที่เราอารมณ์แบบว่าร็อกๆแบบผู้ชายคราวนี้เรามาลองอารมณ์แบบผู้หญิงอ่าผู้หญิงก็มีอารมณ์เหมือนกันนะอารมณ์ที่จะสาดความรู้สึกออกไปด้วยเสียงเพลงเหมือนกันนึกถึงเพลงเก่าๆเพลงเพลงนี้ค่ะ ลดอารมณ์ลงมานิดหนึ่งในฐานะที่เป็นสุภาพสตรีนะคะ ชื่อเพลงว่าคนไม่รักดีค่ะ
ตายไปเถอะรีบไปตายเสียทีจะไปตายที่ไหนก็ไป จะไปหลงระเริงระรื่นกับใคร ก็ไป ไปซะดีกว่า ฉันจะเจ็บเจ็บยังไงเท่าไรไม่มีทางให้เห็นน้ำตา จะไม่ขอ วอนไม่ขอให้กลับมา ให้รกลูกตารกใจ ทั้งชีวิตฉันพลีให้เธอ ให้เธอมากเกินใคร เธอยังแปรเปลี่ยนไปรักคนใหม่ คนอะไรไม่รักดี อย่าเจอกันเลยอย่าพบกันเลยลบคำว่าเคยเคยรักกันทิ้งไป แล้วจงรีบรีบเดินไปตายให้พ้นให้ไกลสายตา ฉันจะเจ็บเจ็บยังไงเท่าไรไม่มีทางให้